อ่ะมา โทษทีครับ ปกติต้องมาทุกๆวัน เสาร์แต่ว่าพอดี เมื่อวาน มีหลายๆสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ลืม ไม่ได้ลืมก็คือเหนื่อยจน จริงก็ไม่ดีหรอก ผมว่า ถึงตอนนี้คนดูแต่ยังไม่เยอะ หรือว่าแทบไม่มีเลย แต่ว่าผมก็อยากให้มันเป็นวินัยเนาะ แบบอาทิตย์ละคลิปอะไรอย่างงี้ อาทิตย์ละไลฟ์ แต่ว่าก็พลาดไปแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเป็นว่าขอโทษล่วงหน้าด้วย จะพยายามไม่ให้เป็นอีก เผื่ออนาคตมีคนดูเพิ่มขึ้นเราจะได้ไม่ผิดนัดกัน วันนี้เป็น topic ที่มาแบบไวๆครับ เป็น เรื่องของ GeForce Now ซึ่งคิดว่าหลายๆคนน่าจะ ได้ดูรีวิวหรือพอจะเห็นมันผ่านตามมาแล้ว แต่ผมคิดว่ายังมี หลายๆคนเนี่ยที่ ยังไม่ได้ เข้าใจแล้วก็ยังไม่ได้ใช้งาน มัน ประมาณนึงเลย แล้วก็ยังไม่เห็นภาพว่า มันจะดีแค่ไหนอะไรยังไง วันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาลองเล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าของผม subscription ผมนะมันหมดไปแล้ว แต่ว่า อย่างน้อยที่ผมพูดได้คือผมลองเล่นมาแล้ว แล้วก็ มัน เป็นยังไงประสบการณ์เป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ไอตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมเล่นก่อนที่เขาจะเปิดตัวในไทยนะครับ เป็นเล่นของเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ ก็ ส่วนตัวก็รู้สึกว่าเร็วแรงใช้ได้เลย อ่ะ โอเค โอเค ทีนี้ เรามาดูตัวของ อ๋อ ผมเพิ่งเข้าเช็คปัจจุบันว่า มันไม่สามารถเข้าด้วย ตัว provider เดิมได้แล้ว เหรอเนี่ย คือตอนแรกเนี่ยผมเล่นผ่านตัว Game Plus นะครับ เป็น Game Hub Plus เป็นเหมือน provider ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็น provider ที่ใช้ในสิงคโปร์ ที่เชื่อมต่อกับ NVIDIA นะครับ ทีนี้ตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่า เฮ้ยเอาจริงๆทุกคนมันแม่งเร็วเร็วมากนะครับ เร็วจน ซึ่งเน็ตนะอินเทอร์เน็ตในบางประเทศอาจจะเป็นปัญหา แต่ว่าอย่างประเทศบ้านเราเนี่ยผมว่าไม่เป็นปัญหาแน่ๆ เพราะว่าบ้านเรา เน็ตแรง อันนี้เรื่องจริงครับ เน็ตแรงมากคือ เร็วกว่าหลายๆประเทศเยอะเลย อ่ะ ทีนี้ เรามาลองเปิดรีวิวคร่าวๆกันของทาง Gaming Dose ดีกว่า นี่เว็บไซต์ Gaming Dose นะครับ ได้มีการ ระบุเอาไว้ว่าตัวของ NVIDIA GeForce Thailand เนี่ย เปิดมามีหลายแพ็กเกจเลย มีถูกสุดตัว Lite แล้วก็ตัว Performance แล้วก็ตัวเทพ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของ NVIDIA โอเค เดี๋ยวเปิดดูพร้อมกันทีหลัง ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นตัว 219 บาท เราจะเห็นเป็นว่าคำว่าเรามีระบบคิวธรรมดาเร็วและเร็วพิเศษ ทีนี้ระบบคิวคืออะไร เดี๋ยวลองเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เราเลือกเล่นเกมจากตัวเจ้า GeForce NVIDIA นะครับ ด้วยความเข้าใจของผมนะตอนนั้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เปลี่ยนไปแค่ไหนแล้ว ณ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเกมแบบเนี้ยมากมายมหาศาลเลย คือมันเหมือนแบบเราต้องรอเครื่องในการเล่นนะครับว่า เราทุกเครื่องอ่ะมันเป็น session เครื่อง ซึ่งตอนที่ผมเล่นอ่ะ1 session อ่ะมันจะได้ ตอนผมเล่นมันได้4ชั่วโมง แต่ตอนนั้นก็คือนานมากแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นตามที่ Gaming Dose เขาบอกเนี่ย ก็คือเล่นได้8ชั่วโมงต่อครั้งเลย ก็ถือว่านาน ค่อนข้างนานเลย คำว่า8ชั่วโมงต่อครั้งหมายถึงถ้าคุณเล่นครบ8ชั่วโมง session มันจะตัด พอมันตัดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะหลุด แล้วเราก็ต้องไปนั่งต่อคิวใหม่ หมายความว่าทันทีที่คุณลืมตามาแล้วคุณจะเล่นน่ะ ถ้าแม่งจังหวะนั้นแม่งเป็น prime time หรือว่าเกมที่คุณจะเล่นแม่งสุดยอดมากอ่ะ คนแม่งเข้าไปต่อคิวกันเยอะ ไม่ใช่ว่าคุณตื่นมาวันนี้เป็นวันที่ดีเว้ย อยากเล่นเกมซะหน่อย คุณเข้าเว็บไซต์ GeForce Now แรกๆแล้วเล่นได้เลย ไม่ใช่นะครับ คือมันอาจจะมีเรื่องของคิวที่ถ้ากรณีที่คนมันเล่นเยอะมากอ่ะ คุณอาจจะต้องรอคิวจนกว่าคนก่อนหน้าเขาจะเลิกหรือ session เขาจะหมด เขาก็เลยต้องมีไอ้พวก session อย่างนี้มา ซึ่งก็จะตามที่เห็นครับว่าถ้าจะเอามาลองเนี่ยส่วนตัวนะ ผมมองว่าเนี่ยพอแล้ว 8 ชั่วโมง เราเล่นไม่เกินนะนอกจากคุณจะเป็นสายแบบติดเกมหนักๆ ซึ่งถ้าคุณเล่นขนาดนั้นนะผมว่า <laughs> คุณลองซื้อคอมดีกว่า เพราะว่ามันเกิน scope คำว่าคนทำงานเล่นเกมแล้วครับ ถ้าจะมีคนทำงานเล่นเกมที่เล่นผ่านเบราว์เซอร์ขนาดนี้ อาจจะมีก็ได้ แต่ผมแค่นึกเคสปกติไม่ออก ซึ่ง frame rate 60 แต่บางคนอาจจะแบบเคืองตา <laughs> ก็แล้วแต่ครับ ก็อัปเกรดเป็น performance ได้ ซึ่งปกติเนี่ยเราคนทั่วไปตอนที่ผมเล่นนะเขาก็เล่นแพ็กเกจกลางกันเนาะ ทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวอธิบายให้ครบก่อนแล้วกันเนาะ ขอโทษที ก็จะมีนี่ตัวถูกเป็นความละเอียด Full HD frame rate 60 ตัวกลางเนี่ยเห็นไหมคิวก็จะเป็นแบบเร็วละ ก็คือ priority มันก็อาจจะสูงกว่านี้นิดนึง ผมไม่แน่ใจเรื่องการจัดคิวเขานะ แต่ว่ามันเร็วกว่าธรรมดา มันอาจจะต้องมีการจัด priority อยู่แล้วว่าใครมาก่อน ใครไอ้นี่มันอาจจะได้2คิว1คน ข้าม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 ความละเอียด 2K แต่ว่าถ้าถามผมผมว่าเล่น 1080 พอ มันสามารถ setting ในเกมได้นะครับ แต่ว่าเขาก็จะค่อนข้างล็อก option มาไว้ประมาณหนึ่ง frame rate นี้ก็คือแน่นอนเป็นอัตราปล่อย frame rate อยู่ที่เน็ตเราครับ เน็ตเราซึ่งเน็ตบ้านเราโดยส่วนใหญ่แพ็กเกจปัจจุบันเนี่ย ผมว่าไม่น่ามีปัญหารองรับจอ Ultra Wide นี้ถือว่าน่าสนใจ เพราะว่า จอบางคนก็ใหญ่ แต่ผมคิดว่าถ้าจอใหญ่ขนาดนั้นแล้วเนี่ยก็ ไม่น่าจะต้องใช้ NVIDIA GeForce Now มั้ง แต่เขาอาจจะ plan มาเพื่อ อนาคตสำหรับคนที่ไม่ต้องมาคอยอัปเกรดซอฟต์แวร์ เอ้ย อัปเกรดฮาร์ดแวร์ ขอโทษที เพราะว่าถ้าเกิดผมกดเครื่องคิดเลขให้ดู สมมตินะครับ สมมติคุณเล่นแค่ตัวนี้พอ ยังไม่ได้ใช้ DLSS แต่พวกไอ้นี่นะ แต่ว่ามัน support RTX แล้ว ก็คือเดือนละ 399 ปีหนึ่ง 4,000 เองนะครับ ปีหนึ่ง 4,000 ถ้าคุณซื้อต่อเนื่อง 3 ปี 3 ปี 14,000 เองนะครับ ซึ่งคุณซื้อคอมสมัยเนี้ยแม่ง 20,000 ถูกปะ สเปคแบบ default ที่เล่นเกมได้เลย 20,000 แน่ๆ มาปั้ง ปึ้ง แล้วคุณก็ต้อง 20,000 คุณก็เล่นเล่นเล่นไป ทีนี้ ไม่รู้สิ ในอีกปี 2 ปีแม่งก็อาจจะมีเกม Triple A ออกมาใหม่ ซึ่งคุณอาจจะอยากเล่นอีก ทำไงดีคุณเล่นไม่ได้ คุณก็ต้องอัปเกรดคอมไป หรือว่าบางคนก็คือแต่ว่าโอเค อัปเกรดในอนาคตอาจจะอัปเกรดแค่แบบเปลี่ยนการ์ดจอเลย ซึ่งการ์ดจอเดี๋ยวนี้แม่งแพงมากถูกไหม เราก็รู้กันอยู่ในการที่ จะต้องซื้อการ์ดจอใหม่อาจจะเปลือง ซึ่งแน่นอนครับ GeForce Now ถูกกว่า แต่มันก็แลกมากับข้อจำกัดหลายๆอย่าง เช่น เกมไม่ได้มีทุกเกมที่เราอยากจะเล่น อย่างเช่นอันนี้คือ list เกมที่ผมเปิดให้ดูเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้มีอะไร ดังๆ Path of Exile 2 โอเค อันนี้คือเข้ามาไวนะครับ เขาเพิ่มมาแล้ว <laughs> ก็คือมีให้เล่นเล่นได้ แต่ว่า คือเขาก็ทำมาเรียกว่าได้เกมค่อนข้าง เยอะแล้วนะครับเนี่ยพวก Resident Evil ก็มีเกม Triple A มี ครบหลายๆภาค ผม เดี๋ยวนะ ผมขอ search ก่อนว่าเกม Triple A ในปีนี้มีอะไรบ้าง Red Dead ก็น่าจะมีนะผมว่า อ๋อ Red Dead ไม่มี นี่ไง ครับเจอแล้วสมมติว่าคุณอยากเล่น Red Dead มันไม่มีให้คุณเล่นนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อเสียของระบบ GeForce Now แปลว่า มันมีหลายๆเกม แต่ไม่ได้มีทุกเกมที่คุณอยากจะเล่น เพราะฉะนั้นมันก็ trade off ครับ ก็คือแน่นอนค่าเครื่องคุณถูก แต่คุณเล่นไม่ได้ทุกเกมแน่นอน หรืออย่างถ้าคุณเป็นสายแบบ เล่นเกมธรรมดาทั่วไปพวกนั้นผมว่าคอมไม่ต้องแรงก็ได้แต่ใช่ครับ คุณไม่สามารถเล่นเกมบางเกมได้ถ้าเขาไม่ได้ถ้า ตัว NVIDIA GeForce เขายังไม่เพิ่มเข้ามาเนี่ยทีนี้เวลาเล่นจะเป็นยังไง อธิบายคร่าวๆให้ฟังว่า เราจะมีเบราว์เซอร์อย่างของผมเป็นตัวนี้ นี่เห็นไหมผมไหมนี่ GeForce Now Game Hub Plus คือผมก็ล็อกอินตรงนี้เนาะแล้วก็มันจะเข้าเล่นได้เลย ทีนี้แผนของผมหมดนี่ ผมเล่นผ่านตรงนี้มาก่อน 8 เหรียญ 12 เหรียญ 16 เหรียญ <coughs> ทีนี้เนี่ย เวลาเข้าเล่นก็คือเราก็ล็อกอินเข้าไป แล้วก็มาถึงแล้วเขาจะให้เรา ผูกตัวของ Steam กับ อะไรนะ Epic Store ใช่ไหมที่เขา support ผมไม่แน่ใจว่า เขา support อะไรบ้าง เพราะตอนที่ผมเล่นนะผมเล่นผ่านของ Steam เดี๋ยวดูหน้านี้ก็ได้ นี่ไง Steam Epic Ubisoft EA แล้วก็ Xbox กับ GOG นะครับ ก็จะมี store ที่เขา support ประมาณนี้ ซึ่งก็มันก็จะผูกกับบัญชีของ NVIDIA Account เรา ทีนี้เนี่ยมันก็จะบูตขึ้นมาเป็นแบบ Steam ซึ่งมันก็จะขึ้น list เกมเหมือนปกติที่เราเห็นในหน้าจอ Steam ของเครื่องเลย แต่ว่ามันก็จะเป็น โชว์แค่เฉพาะ list เกมบางเกมที่เขา support นะครับ ก็ลองดูกันว่า เหมาะกับใครไม่เหมาะกับใคร ซึ่งส่วนตัวผมว่า ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนแบบ คุณเป็น enjoy user ที่เล่นเกมเนี่ยอย่างพวก Counter Strike ผมหมายถึงเป็นคนเล่นเกมหมานะครับ พวก LOL Counter Strike Dota 2FIFA ใดๆก็ตามที่ไม่ใช่กินเกมที่กินสเปคสูงขนาดนั้น หรือว่าอย่าง เพื่อนผมที่เล่นๆแนวแบบ หลายๆเกมที่เป็นเกมยุคเก่าก็ไม่ต้องการสเปคแรง แต่ว่านานๆทีมีเกมออกมาใหม่และอยากเล่นมั่งเช่น อย่างนั้นที่ผมยกตัวอย่างก็คือ Path of Exile ใช่ไหมครับ หรือว่าอย่าง เกมที่เป็นกระแส Black Myth Wukong ต้องมีสิ เพราะว่าผมเล่น นี่มี Black Myth Wukong อยู่ คุณก็สามารถที่จะเล่นได้ หรือว่าอย่าง Warhammer มีไหม ไม่มีเหรอ Warhammer 40นี่ Space Marine 2คุณก็สามารถเล่นได้ นะครับ ของ Red Dead Red Dead ไม่มีจริง โอเค ก็คือ มันมีเกมใหม่ๆที่นานๆที่มันมี Triple A ออกมาแล้วคุณอยากจะเล่นเนี่ย คุณสามารถกระโดดไปเล่นได้โดยที่คุณไม่ต้องอัปเกรดคอมใหม่ แล้วคุณก็สามารถ enjoy กับมันเล่นมันจนจบได้ ผมกล้าพูดเลยว่าสำหรับผมประสบการณ์ไม่ได้แย่นะครับ คือถ้าเป็นคนที่เราไม่ได้เอามาเล่นเกมที่มันแบบอย่างไอ้พวกเนี้ยผมส่วนตัวนะ ผมคิดว่าไม่ค่อยเหมาะขนาดนั้น เพราะว่าถึงแม้เขาจะเคลมว่า frame rate แม่งได้แบบ ไอเนี้ย แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าปฏิกิริยาแต่ละคนไวไม่เท่ากันไง อย่างปฏิกิริยาของผมเนี่ยสำหรับผมถ้าผมไปเล่นผมไม่รู้สึกถึงความแตกต่าง เพราะผมเล่น Black Myth Wukong อ่ะผมรู้สึกว่าแม่งไหลลื่นแบบ ผมรับรู้ไม่ได้เลยว่ามันช้าตรงไหนอ่ะคือผมเล่นที่เครื่องผมจบแล้วนะครับ Black Myth Wukong เนี่ย แล้วผมก็ลองมา test กับตัว ของ GeForce Now ซึ่งบอกตรงๆว่าประสบการณ์ไม่แตกต่างเลย เล่นบนเบราว์เซอร์ได้ ซึ่งสำหรับผมมัน enjoy มากกว่าเดิม เพราะว่าผมลง GeForce Now เนี่ยบน Android TV ของผม แล้วก็ผมสามารถไปนอนเล่นบนห้องนอน นอนเล่นใน living room ในห้องนั่งเล่น นั่งเล่นบนโซฟาชิลๆสบายเลย โดยที่ผมไม่ต้อง ซื้อสาย HDMI หรือว่ามีเครื่อง PS5 หรือว่าต้องอะไรอยู่ตรงนั้น ผมแค่มี Joy Controller ตัวหนึ่งที่ซึ่งผมมีของ Joy Controller PS5 มันเปิดเป็นต่อผ่านบลูทูธได้ ผมก็ไปต่อบลูทูธเข้ากับทีวีแล้วก็เล่น ก็ enjoy ครับ เป็น เล่นผ่านทีวี เล่นผ่านเบราว์เซอร์ โดยที่ ผมรับรู้ถึง lagging time ได้น้อยมากๆละกันต้องพูดงี้ ผมแทบไม่รับรู้สึกเลย ก็คือผมก็เล่นเป็น enjoyer ไป ก็ ที่นี่ที่เหลือก็จะเป็นนี่อัปเกรดขึ้นมาก็จะมี เปิด NVIDIA Reflex ได้นะครับ 4K Q พิเศษ แล้วก็มี DLSS ก็ทำให้มันไหลเลื่อนขึ้น ก็ อันนี้ก็แล้วแต่ต่างคนต่างใช้นะครับ แต่ถ้าถามผม ผมแนะนำตัวนี้ถ้าจะซื้อจริงๆนะ ทีนี้ก็ลองไปวิเคราะห์กันว่าจะเหมาะกับใคร ก็อย่างนี้ครับตามสภาพ แต่ผมว่าเกมที่เขาเอามาโชว์เนี่ย Ark Survival เนี่ยโอเค Baldur's Gate เนี่ยโอเค Counter Strike เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำถึงแม้ว่าเขาจะทำ frame rate ออกมาได้ดีมาก แต่ว่าเวลาที่เราเล่นจริงๆอ่ะผมว่าเราไม่ได้สนใจแค่เรื่อง frame rate อย่างเดียวสำหรับเกมพวกนี้เนาะมันอาจจะมีเรื่องของ delay time lagging หรือว่า ใดๆก็ตามที่เราจะต้อง ผมไม่แน่ใจผมไม่ใช่คนเล่น FPS อะแต่ว่าผมคิดว่าคนที่เล่น FPS เขาค่อนข้างจะซีเรียสกับอะไรพวกนี้ผมเลยไม่ค่อยแนะนำกับตัวนี้ Cyberpunk เนี่ยโอเคเลยถ้าเกิดทำได้ เพราะว่า frame rate เนี่ย Cyberpunk เกมแม่งโหดถูกไหม เกมกินสเปค ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะ optimize มาแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมากเกินไปสำหรับคอม ใครหลายๆคน ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ Diablo ก็โอเค Fortnite นี่ ก็แล้วแต่ครับ Enjoyer เล่นได้ เขาก็จะโชว์เป็นพวก CPU usage ที่ แนะนำมา โอเค ทีนี้ มัน เรามาผมได้พูดไปแล้วว่า คนแบบไหนที่ควรที่จะเล่นใช่ไหม แล้วก็คนแบบไหนที่ คิดว่าควรจะมองข้าม ก็อย่างที่บอกครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ อยากเล่นเกมไปเรื่อย ไม่ได้อยากมานั่งรออะไรเงี้ย ก็อาจจะต้อง ข้ามไปก่อน แต่ก็ส่วนตัวยังมองว่าดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย ไม่ได้มีงบในการซื้อคอมใหม่ขนาดนั้น แล้วก็มีตังค์พอที่จะซื้อเกมเกมหนึ่ง แล้วก็อยากจะสนุกกับมันนะครับ เพราะว่า แต่อย่างที่ผมยกตัวอย่างของ Black Myth Wukong ผม ใช้ GeForce Now ก่อนที่ผมจะซื้อ ผมไปซื้อ การ์ดจอใหม่นะครับ อัปเกรดคอมใหม่เพื่อที่จะเล่นเกมนี้ เพราะเกมแม่งกินสเปคหนักมาก แต่ตอนนั้นอ่ะ ผมใช้ GeForce Now แล้วแต่ Black Myth Wukong ยังไม่เข้า ใน GeForce Now ซึ่งผมอยากเล่นมากๆ แล้วก็ผมไม่ได้มีปัญหากับการอัปเกรดคอมด้วยก็เลยไปซื้อ การ์ดจอใหม่นะครับ ซึ่งก็หลายหมื่นถูกไหม แต่ว่าหลังจากนั้นประมาณสักเดือนหนึ่งBlack Myth Wukong ก็เข้า GeForce Now ซึ่งไม่ได้ช้านะครับ ผมว่าไม่ถึงขั้นรอไม่ได้ ก็ยังอยู่ในจุดที่ยัง enjoy อยู่คนก็ยังเล่นจบกันได้ไม่เยอะ ก็ถือว่าได้เล่น แต่ถ้าถามผมนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้รีบร้อนอะไรเนี่ยผมรอเนี่ยผมประหยัดตังค์ได้ตั้งหลายหมื่นถูกไหม ผมแค่ซื้อตัวนี้เอง399 บาท แล้วผมก็ยังได้เล่นเกมที่ผมอยากเล่น ผมได้ ทุกอย่างมันดู smooth ส่วนตัวนะครับผม happy 12 ชั่วโมงต่อครั้งเนี่ยจะเป็นปัญหานิดหน่อยสำหรับคนที่เล่นเกมเยอะ แต่อย่างที่บอกว่าส่วนตัวผมว่าเราทำงานอะ เราเลิกงานกลับมาเราเล่นเกมเต็มที่ก็ 4-5 ชั่วโมงถูกไหมครับ ผมว่า 12 8 ชั่วโมงมันยังเหลือๆเลยผมว่าถ้าเป็นแบบคุณเลิกงานมา 6 โมง คุณเปิดคอมคุณอยู่บ้านคุณนั่งเล่นเกม แล้วก็มันไม่ใช่ว่าคุณเลิกเล่นอะ แล้วคุณไป สมมติว่าทำแบบผมใช่ไหมไปต่อผ่าน Android TV ข้างบนห้อง มันไม่ใช่ว่ามันเป็น session เดียวกันนะ มันคือคนละ session แล้ว มันก็คือคุณก็ต้องไปรอคิวใหม่ แต่ตอนที่ผมเล่นมันไม่ค่อยมีคิว somehow ผมหรือว่าคิวมันอาจจะเขาจัดมาดีหรือว่า ใดๆก็ตามแต่ผมไม่ได้รอคิว ไม่เคยมีประสบการณ์รอคิวเลยนะครับ ก็เลยอธิบายตรงนี้ให้ฟังไม่ได้ว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนที่เข้าไปใช้ก็ เข้าได้เลย ไม่มีคิว เข้าได้ตลอด ก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ดี ยังไงก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ไปลองใช้แล้วก็ มาช่วยบอกกันด้วย บอกทุกคนด้วยที่เข้ามาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมมองว่าดี แล้วก็ คิดว่าประหยัดงบในการอัปเกรดคอมมาก อย่างที่ผมคำนวณให้ฟังเมื่อกี้ก็ประมาณ 15,000 3 ปี อันนี้คือกรณีที่คุณ Subscribe ทุกเดือนด้วยนะครับ ซึ่งบางเดือนคุณจะไม่ Subscribe ก็ได้ แต่ คุณจะ Subscribe ทุกเดือนก็ได้ แล้วเป็นแพ็กเกจนี้ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ผมโอเคที่ frame rate 60 ไปแพ็กเกจนี้คุณก็จะประหยัดลงไปอีก ก็ตั้งเกือบ 2 เท่า ก็อาจจะเหลือแค่ 3 ปี 7,000 ซึ่งแม่ง โคตรถูกอ่ะ <laughs> จริงเทียบกับคุณต้องอัพคอมใหม่เนาะแต่อย่างที่บอกว่า frame rate มันก็จะได้แค่ 60 ซึ่งมันอาจจะ ปวดตุ๊กตานิดนึง <laughs> ก็เกินไปนะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบครับ เขามีมาให้เลือกตามหลากหลาย ซึ่งอย่างที่บอกแพ็กเกจที่คุ้มที่สุดของผมกรณีนี้ก็ ฝากดูไว้ด้วย โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ขออภัยที่มาช้าไป1วันด้วย สัปดาห์หน้าจะไม่พลาดครับแน่นอนพยายามจะให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน